มานดีอาจารยบุรีอาจารย์จะมาสึบต่อในคิดที่แล้วเนาะที่เอาในซองอาจฉริพลที่ง่ายได้ีไวที่ชุดแต่ว่ามวยคะแนนเวลาที่ใช้โขดแข่วันในคลิปเนี่ยอาจารยสอมาให้วิธีการห่งจึงจะได้คะแนนซันเราจะใช้การซองอาจฉริพลของสมผลขั้นสองโดยใช้การแยกส่วนคูณยกตัวอย่างคืออีกกำลังสอง ก 3x ลบ28นะครับจะเห็นนี้และวิธีการก็คืออาจารย์ได้สอนอยู่ในคลิปแล้วนะ38มัน38มั่งคุณกันเนาะ38ก็จะเป็นอัตัวแยกกันก่อนเนาะ7 4 7 4ก็เท่ากับ38อ่าจะเห็นว่า4 7 8เนาะมีแต่ตัวเดียวเนาะหรือว่ามันจะมี2กรณีคื จีบสองเนาะจีบสองสิบสองเนาะก็ก่อกมันจะเห็นว่าสีเจดสแปดเนาะและสังเกตตัวท่านมาตัวท่านมานี่จะเป็นเครื่องหมายบวกใส่มาตัวใหญ่หาจะถือเครื่องหมายลบเนาะแต่ตัวน้อยนี่จะถือเครื่องหมายบวกท่านเอาได้่าใจผลคือลบเจ็ดกับบวกสี่ ส้นเขาข้อมูลใสเนาะในการแยกส่วนคูณเนาะมันจะมีสูตรตัวนี้สูตรในการแยกส่วนคูณนะนเนาะสูตรการแยกส่วนคูณนะอิงตามเนาะอิงตามอีกลบอีกหนึ่งคูณอีกลบอ,อีกสองเนีนะ่ยใส่สูตรตัวนี้เนาะกนะ็สั้นเ,าเอาใจพุ่นอยู่นี่เนาะเข้ามาแทนตัวสูตรตัวใส่ตัวนี้เลย เราก็จะได้อีกลบแต่ว่านี่มันมีลบมานำใจพดของเราเนาะมาแทนเข้ากลายเป็นบวกเนาะแล้วก็คูณเข้าไปอีกลบอีกสองอีกสองก็ตัว,ต,วตัวหลังเนาะจะเป็นซีเอามาแทนเข้าไปมันมีบวกมาแนละ้วนี่ก็จะเป็นลบเก่าเนาะอโอเคและเราจะใส่สูตรย่ออีกตัวหนึ่งตัวอย่างเช่นว่า A คูณ B เท่า0นเนาะเราจะได้ A เท่าศูนย์แล้วก็นะ B เนาะ B เท่าศูนย์อืมสองอย่างแบบนี้ขั้นส่วนคูณหน้านี่จะเป็น A ส่วนคูณหลังนี่จะเป็น B เนาะาสังเกตแบบนี้ง่ายๆเนาะั่านเขาจะมาถอดที่นี่อีกวกเจ็ดเท่าศูนย์ และก็ทอนเลยเนาะทอนอีกจะเท่ากับเจพวกเนาะย้ายข้ามเครื่องหมายไปจะกลายมาเป็นลบเจ็ดที่สอง x ลบสเท่าสูตรนาะทอน x จะเท่าไปลบสีย้ายข้ามไปจะกลายเป็น,นบวกสี่สก,กุเปเลยเจดตเนา,นานะสา่บน2องไอไ้แล้วลบเกับบวกสเนาะกระตรงกับที่เรา แกมันนั่นแหละลบเจ็ดกับสี่วิธีการนี้มันไวแต่เอามาหมุนใส่เกี่ยวกับการแยกส่วนคูณโดยใส่สูตรสูตรตัวนี้แหละเนาะสำคัญหลักๆเนาะเขาก็จะได้เป็นได้เฉพลของมันเนาะสั้นนี่ไปแก่เนี่ได้คะแนนเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนจะให้คะแนนเราเพามันจะไวแล้วเขาก็ไปจิบสมองอีกวิธีการนี้เนาะศาสตาจารย์มายุกอีกนตัวอย่างหนึ่งจะเป็นตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สองอีกตัวหนึ่ง คืออ่าจะยกอยู่อีกกำลังสองบวกสี่ x ลบสิบสองโอเคอันนี้เป็นข้อที่อาจารย์ฝากเปรียบบานอยู่ในชิปแล้วนั้นนะถ้าโปรไดแกออกเราก็มาสังเกตเมื่อันมันจะทึกกันหนอเนาะอีกกำลังสองบวกสี่ x ลบสิบสองอ่าซานำมาสังเกตอันนี้สิบสองสิบสองนี่นมันยังคูณกัน สิบสองนี่มันจะมียูสองกรณีคืออาจารย์แนะนำคือหกคูณสองกับสี่คูณสามเนาะจะเป็นสิบสองคือกันเนาะสนเอาลงมาแยกเิึงดูเพื่อว่าให้เข้าใจกระจาจ้งอีกบา้างนอนักเียนจะจะลืมเนาะแยกลงมาให้นั่องหกคูณสองเนาะก็เท่าสิบสองอันนี้สองสามเอ่อสี่ก้อนเนาะตัวใหญ่กันก่อนสี่คูณสามก็เท่ากับสิบสองเนาะาเาน็นาใจนีม แล้วก็กวดกวดตัวนี้เนาะมันมันมันจะออกบโแบบนี้เนาะถ้ากวดบออกก็แสดงว่าจะบมแมนต์แยกอีก4ี่บวกสเท่าเแล้วก็4ี่ลบสเท่าหนเนาะนี่ตัวที่ออกมานี่นี่7กับ1นึแสดงว่าบวกมันจะบ่ตรงกับนี่เนาะจะบมแมนเตาตัดาทีมเลยเนาะ2ตัวนี้โอเคเอาจะได้ตัวนี้6 2 12เนาะ6กบวกสเป็น แปดแต่ว่า6กลบสเป็น4นี่ออกมันจะออกแน่นอนเนาะซ้มาสังเกตนี่เครื่องหมายบวกแสดงว่าตัวที่ตัวใหญ่จะถึงเครื่องหมายลบตัวน้อยนี่จะเป็นเครื่องหมายบวกเนะาะแล้วกอมีตามสูตรเน 9, นก้าเนาะมันก็ไหวเนาะม่าอิงตามสูตรในการแยกส่วนคูณ x ีกลบอหน,น,น,นึ่งอลบอสองเนาะแค่นี้แหละตัวหน้าก็ามาใส่ตัวหลังก็ามาใส่ตาม ส่วนคูณที่สองนอกกวจะได้อีกลบว่าลนี่มีเครื่องหมายลบมานำจะกลายเป็นบวกหกคูณเนาะคูณกับ2เนาะมาแทนเข้าไป x ีกลบนะสองนี่เรียบร้อยได้เป็นแบบนี้เนาะกระชันอยู่ในนี่เราก็สามารถแยกส่วนคูณสองตัวน,นี้ได้เนาะให้มันมันเท่าสูตรคือกับสุดตัวแทนเนานะให้หนึ่งอีกบวกหกเท่ากับสูตร ยี่บวกหกเท่ากับศูนย์อะไรก็มาถอนเอาอีกจะเท่าไปหกข้ามไปเป็นลบหกด้ันที่สองเนาะอันที่สองเอกลบสองเท่ากับศูนย์อ่าคิดคันไปก่อนถอนเอกจะเท่าสองย้ายไปเป็นเครื่องหมายบวกเี่กใจผลมันออกแล้วอีกลบหกกับอีกบวกสอง 2. นะการสั้น วนะัยนอวิธีการนี้เราก็จะบวเจ็บหัวโดยใช้เทคนิคที่อาจารย์สอนโซคเบื้องใจพุนที่ง่ายดายน่ะมานำใจมันจะไวนะ้อยไวกว่าเดนต้าหลายเดนต้ามันใช้หลายนาะเป็นอะไรนะเรียนพอเข้าใจอยู่บสำรับ